ฮัลโหลสวัสดีครับ มาพบกับเกม Delta Force อีกเช่นเคย มาเรามาเริ่มกันเลย ไม่รู้ว่าจะหาห้องนานไหม เจอแล้วครับ มาเจอแล้ว เจอห้องแล้ว พร้อมที่จะลุยกันมานานแล้ว ไม่รู้ว่าจะโหด จะมันสักแค่ไหน หรือจะน่าเบื่อสักแค่ไหน ก็ขอโทษขออภัยกันด้วยณที่นี้นะครับ เพราะว่าผมก็เพิ่งเล่นไม่นาน ยังไม่โปรนะ ยังไม่เป็นมืออาชีพ ถ้าชอบก็ให้กดไลค์ กดถูกใจกันด้วยนะครับ กด Subscribe กันด้วยนะ เราเป็นฝ่ายบุก นี่แล้วกัน มา นี่จะรอดไหม จะรอดไหม มาดูกัน
กำจัดศัตรู ยึดเขตทั้งหมด
โอ้ ผมลืมไปเปลี่ยนเป็นแม็กสตาร์เล็กแม็กธรรมดาเนาะ นี่แม็กอันนี้มัน มันช้า มันไม่คล่อง ช่วงหนึ่ง อ่ะ เก็บหนึ่ง โอเค อยู่นี่ เก็บสอง โอเค เก็บสองละ อ่ะ เก็บสาม ล่วง ล่วงเฉย มาเราชุบละ ยังไม่ตาย
กำลังพลของเรากำลังทำการบุกจู่โจมเป้าหมายอัลฟา
เก็บสอง เก็บ เก็บลวดครับ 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 อืม เก็บลวดครับ เสียดาย ผิดจังหวะไปหน่อย เข้าผิดจังหวะ ชุบผมหน่อย เฮล เฮล โอเค กำลังยึด เอ
เรียบร้อยทำการเคลียร์เป้าหมายอัลฟา
อุ้ยร่วงเงี้ยหืม โอ้โดนข้างหลัง โอเคเพื่อนขอบคุณมากเพื่อน ขอบคุณมากครับ โอ้ยอะไรวะเนี่ย ยังไม่เคลียร์ แต่ยึดได้โอเคยึดได้ละ อืม ลูกหมดโอ้โหลูกหมดชิบหาย ลูกหมดเฉย โอเคเพื่อนชุบสวย ขอบคุณครับเพื่อนลูกหมดว่ะ เก็บแล้วโอเคมา ต่อต่อ โอ้โดนกดยิงกดโดนยิงกด โดนยิงกด ยิงไปก่อนเลย โดนยิงกดครับ อืมร่วง เก็บเก็บ resupply ก่อน resupply ก่อน
กำลังพลของเรากำลังเข้าปะทะอยู่ที่เป้าหมาย Bravo One
โอ้ร่วงไปดิ ร่วงไปดิ ร่วงไปดิยึดให้มันยึดให้มันนี่เลยให้มันชนะให้มันจบเลย ยึดให้มันจบเร็วๆมาจบเร็วครับเอามาจบเร็วๆครับ เดี๋ยวยืดเยื้อเดี๋ยวคลิปยาวครับ ยืดเยื้อเดี๋ยวคลิปยาวครับมายึดยึด บี หนึ่งได้แล้วครับ ยึดได้แล้วครับยึดได้แล้วครับ เดี๋ยวไปไปต่อ ต่อเลยครับ ต่อเลยครับต่อเลยครับ ยิงไม่ถูกโอ้โหยิงใครวะเนี่ย แค่ตัวเดียวเองหมดแม็ก โอเคร่วง ใครวะเนี่ย โอเคร่วง โอเคร่วงโอเคเราจะไป ช่วยเพื่อนก่อนเฮ้ยเพื่อนยิง ช่วยก่อน อย่าเพื่อนอย่าเพื่อนอย่า ร่วงโอเค แป๊บนึงเพื่อนแป๊บนึง เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย โอเค เดี๋ยวช่วยเพื่อนแป๊บนึง โอ้โหร่วง มีใครมาช่วยผมไหมเนี่ย เฮ้ยหมอหมอหมอ โอ้โหหมอร่วงต่อหน้าเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมา ต่อต่อไม่ยากไม่ยาก ยิงใครวะน่ะ เฮ้ยเฮ้ย รอก่อน ร่วง โอ้ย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 
กำลังโจมตีเป้าหมายบราโววัน
โอเคร่วง โอ้ยใครยิงกูวะ โอ้โห มันมายึดคืนแล้ว แต่ผมไม่ยอมหรอก ผมต้องอ้อมมา เพื่อน โอเคเขินมึงก็ได้มา มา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  เยอะเหรอ เยอะเหรอ เอาไป เยอะเหรอ เยอะใช่ไหม ปึ๊บ โอเค ลงก่อนลงก่อนลงก่อน เยอะใช่ไหม ทำไมทำไมทำไม ทำอะไร ทำอะไร เคลียร์ เคลียร์ก่อน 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 โอเค ร่วง เขายึดละ โอเค ร่วง ยึดได้ละ ใครไม่รู้ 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 โอเค ร่วง โอ้ย โอ้ย โดนยิงหลัง โอ้ย ลูกหมด เพื่อนมันเพื่อนมาแล้วอ่ะ โอ้โห ลนเกินครับ เมื่อกี้ไม่น่าวิ่งย้อนกลับมาเลยเมื่อกี้ ไม่น่าวิ่งย้อนกลับมา อืม ถ้ายึดนี่ได้จบแล้วเนี่ย เหมือนมีใครหนุนมันไม่มีใครตามไง ผมก็ไม่ไหวคนเดียวใช่ไหม ถ้ามีคนตามก็ได้อยู่ แต่ว่าเราต้องไปตั้งที่ โอ้เพื่อนไม่เกิดเลยวะ ต้องไปตั้งเกิดก่อน ถ้าไม่ได้ตั้งเกิดเลย จะได้เกิดตรงนั้น เพื่อนไม่เกิดเลยวะ โอ้ตายห่า เพื่อนไม่เกิด โอ้โหเพื่อนผมแย่มากเลยระยะไกลเนี่ย ผมต้องอ้อมว่ะ ผมไม่อ้อมไม่ได้ ร่วง มองก่อน โอ้โห ใครเนี่ยไอคนนี้อีกแล้ว ไม่ได้ คนนี้ไม่ได้ ไอ้นี่มันต้อง มันจะวิ่งเข้า ตอนนี้เหลืออยู่ร้อยเก้าสิบครับ
กำลังทำการบุกจู่โจม
เร็วดิเพื่อน เร็วดิเพื่อน เออ เออ มา สวย อืม ล่วง ล่วงไปดิ ล่วง โอเค เพื่อนเอามัน เอามัน เออ สวย
กำลังพลของเรากำลังทำการบุกจู่โจมเป้าหมาย
สวย เอาละ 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 ยึดละ ยึดละ โอเค โอเค ล่วง
ศัตรูได้ทำการยึดเป้าหมายบราโววัน
ยึดแล้ว ยึดแล้ว ตอนนี้ยึดแล้ว
สำเร็จในการยึดเป้าหมาย
โอเค มา มันต้องเป็นของเราเว้ย จุดนี้ แต่ว่าโดน A ดิ เฮ้ย เพื่อนไม่กันเลย เฮ้ย เพื่อนไม่กันเลยว่ะ ลูกหมดวะ ลูกหมด ลูกหมด โอ้ย ช่วยก่อนเพื่อน ก่อนช่วยก่อน โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวหมดวะ โอเค ยึดได้แล้ว
เราได้ทำการยึดเป้า
ยึดแล้ว ยึดแล้วก็ตายไป
ศัตรูกำลังจู่โจมเป้าหมายบราโวทู
โอ้โห ไม่รอด
กำลังบุกยึดเป้าหมายบราโววัน กำลังพลของเรา
พอเรายึด ยึดสอง ยึด บี สอง ได้ บี หนึ่ง โดน เพื่อนมันไม่กันอ่ะ เพื่อนเข้ามากันไม่ได้อ่ะ โอ้โห ดูมันกระจายกันอยู่ดิ อันนี้มันจะเข้าไป แล้วมันก็แพ้ดิวะ ไปช่วยไม่ได้แล้ว รู้สึกถ้าแบบนี้ไม่ได้แล้วเนี่ย เสีย บี สอง อีก โอ้โห อะไรเนี่ย เล่นอะไรกันวะเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีตัวบน โอ้ยโอ้โหอะไรวะเนี่ย โอ้โห ไม่ได้เลยเกมนี้ถ้าแบบ ผมไม่รู้ผมจะพูดยังไงนะ ตอนนี้แพ้ก็แพ้บอกเลยแต่ว่าผมทำได้ดีแค่นี้แหละ เพราะว่าทีมผมมันมันไม่มันไม่ช่วยอ่ะ มันมันไม่ได้เข้าไปเนี่ย ผมว่าทำได้แค่นี้จริงๆ
ทำการเคลียร์เป้าหมาย Bravo วัน กำลังพลของเรากำลังทำการบุกจู่โจมเป้าหมาย Bravo ทู
ผมก็ทำได้แค่นี้จริงๆ โอ้โหโดนเห็นไหม ผมก็ทำได้แค่นี้แหละจริงๆ ผมทำเต็มที่แล้ว ผมไม่รู้ผมจะช่วยยังไงตอนเนี้ย เดี๋ยวรอไม่รู้จะช่วยยังไงตอนเนี้ย เกิดไหม เพื่อนก็ไม่มีทีนี้ โอเคเรารู้แล้วต้องทำไง เยอะใช่ไหม ขอหน่อย เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ บีสองเยอะจัดแม่ง บีสองเนี่ย วิ่งไปยัดเราวิ่งวิ่งไปยึดเองเลย จบ
รับทราบ Artillery Barrage กำลังมา ครึ่งทางแล้วชัยชนะอยู่แค่เอื้อม กำลังพลของเรากำลังทำการบุกจู่โจมเป้าหมาย Bravo ทู
Strategic beacon ready to deploy.
เป้าหมายนี้อาจจะเปลี่ยนสถานการณ์การรบได้เลยจัดการซะ
Smoke barrage ready.
รับทราบ Artillery Barrage กำลังมา
โอ้โห มันโดดมาข้างหลัง คนนี้เอาเรื่องกันนะ ยึดไม่ได้อ่ะ ทำไงดีวะ ยึดไม่ได้จริงๆ มันอยู่กระจายกันอ่ะ มันไม่เข้าไปอ่ะ
รับทราบปล่อยยานพาหนะในจุดที่กำหนด
Smoke barrage ready.
โอ้โห ผมโดนมาอีกแล้ว ผมทำเต็มที่แล้ว ได้แค่นี้แหละ เอาใหม่ มา เอาใหม่ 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 เอาใหม่
เราเสียกำลังพลไปมากบุกให้หนักและยึดเขตให้ได้
อืม อืม ร่วง หมดยัง โอเค ไปเราไปยึด A เลย
เรายึดเป้าหมายบราโวทูได้แล้วเฝ้าระวังไว้
ร่วง โอ้ย หืม เนียนนะไอ้สัสเนียนนะ เนียนนะ โอ้ผมดูอะไรวะเนี่ย ลงก่อนลงก่อน
เป้าหมายบราโวทูถูกโจมตี
โอ้ยโดนอีกแล้ว
ปล่อย strategic beacon แล้ว
เอ้า โดนอีกแล้วอ่ะ โอ้ช่างมันเถอะ แพ้วะ โอ้โห โหยนี่อีกแล้วเหรอ โอ้โห ยึดไม่ได้ อันนี้ก็ได้ โอ้ย ใครวะเนี่ย
เป้าหมายบราโวทูเป็นของเราแล้วตรึงกำลังไว้ ทัพของเรากำลังเข้าโจมตีเป้าหมายบราโววันเข้าไปช่วยด่วน
เย้ย ตกใจ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแอบก่อน
เรายึดเป้าหมายบราโววันได้แล้วเตรียมตั้งรับ
มา เราใกล้จะยึดได้แล้ว จะจบแล้ว ถ้ามีใครเข้ามานะ โอเค จบ มา เราไปต่อเลย อืม โอ้โห แหลก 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 แหลก
หาที่มั่นสุดท้ายของศัตรูแล้วยึดเขตให้ได้
Request artillery barrage on coordinates!
รับทราบ Artillery Barrage กำลังมา
ไม่ใช่ โอ้ มัวละตากูไม่ดีแล้ว อืม ไปดิ โอ้โห
Smoke barrage ready.
ทัพของเรากำลังเข้าโจมตีเป้าหมายชาลีวันเข้าไปช่วยด่วน
เราไปทู เราไปชาลีทู ยิงไป ยิงกดไป ยิงไป ร่วง เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
ทัพของเรากำลังเข้าโจมตีเป้าหมายชาลีวันเข้าไปช่วยด่วนเรายึดเป้าหมายชาลีทูได้แล้วเตรียมตั้งรับเราเสียกำลังคนไปมากแต่เราต้องลุยต่อยึดเขตสุดท้ายให้ได้
คือเขตสุดท้ายเว้ย
ชัยชนะเป็นของเราแล้ว
เอาเว้ย
ชัยชนะอยู่แค่เอื้อมพวกเขาต้านไม่ไหวหรอก เรายึดเป้าหมายชาลีวันได้แล้วเตรียมตั้งรับ ศัตรูป้องกันเป้าหมายชาลีทูไว้ได้เตรียมกำลังเข้าสู้
อยู่ข้างบนเหรอวะ โอ้โหอะไรวะเนี่ย อืมโดน โอ้โห อ้าย อะไรวะเนี่ย ช่วยกูก่อน
ศัตรูไม่มีทางหนีแล้วบุกเข้าไป
ผมมองไม่เห็นนะครับ ผมนี่มองไม่เห็นเลย
ทัพของเรากำลังเข้าโจมตีเป้าหมายชาลีวันเข้าไปช่วยด่วน
ยิงผมเหรอ มึงยิงผมเหรอ
เรายึดเป้าหมายชาลีวันได้แล้วเตรียมตั้งรับ
ยึดได้แล้ว ไป
เป้าหมายชาลีวันเป็นของเราแล้วตรึงกำลังไว้
เอาละมา
ปล่อย strategic beacon แล้ว เป้าหมายชาลีวันถูกโจมตี มาเป้าหมายมูลค่าสูงแล้วรีบเข้าไปด่วน เหลืออีกเป้าหมายเดียวใกล้สำเร็จแล้ว
สะดุดสะดุดต้องสะดุด
เรายึดเป้าหมายชาลีทูได้แล้วเตรียมตั้งรับ
อืมสุดยอดเลยเพื่อน
เราควบคุมเป้าหมายสำคัญของศัตรูได้แล้วโจมตีต่อไป
สุดยอดเลยเพื่อน ไม่ใช่เรานะมัน
แนวป้องกัน
โอ้โหแพ้
แข็งแกร่งกว่าที่เราคิด ถอนกำลัง
แพ้ พยายามดันแล้วครับ <laughs> ได้แค่นี้จริงๆ อ่ะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อจะติดตามคลิปต่อไปนะครับ ผมก็เพิ่งเริ่มมานะ เพิ่งหัดทำ YouTube ก็อันไหนที่ผมทำไม่ดี ก็ขอโทษด้วย ขอโทษจากใจนะ อันไหนที่ผมทำไม่ดี แต่ถ้าอันไหนผมทำดีแล้วก็กดไลค์นิดนึง กดติดตามผมหน่อยนึงนะ ให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม